วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ กองพันอำมหิต โดย สยุมภู ทศพล เที่ยงตรง ดวงอาทิตย์ตรงศีรษะพอดี สนามบินอู่ตะเภาคึกคักเป็นพิเศษ เมื่อเครื่องบินขับไล่โจมตีทิ้งระเบิดอยู่ทุกกาลอากาศ 2 ที่นั่ง General Dynamics F111 อันเป็นเครื่องบินขับไล่เปลี่ยนรูปทรงทางเลขาคณิต คือสามารถลู่ปีกไปข้างหลังเพื่อลดแรงต้านทานของอากาศในขณะทำการบินโดยไม่มีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้น ถูกสตาร์ทเครื่องยนต์ดังกระหึ่มไปทั่วบริเวณ บรรดาเจ้าหน้าที่ประจำสนามบินไม่ว่าจะเป็นช่างเครื่องชาวไทยหรือสหรัฐ ต่างก็จ้องสายตาไปที่เจ้า F111 ซึ่งขณะนี้กำลังแท็กซี่ช้าๆ ไปตั้งลำที่หัวสนามบินเป็นจุดเดียวกัน และต่างก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงเครื่องบินอันทันสมัยรุ่นล่าสุดที่กองทัพอากาศอเมริกัน ส่งเข้ามาบินทดสอบในประเทศไทยให้แซ่บไปหมด บัดดลนั่นเอง เครื่องยนต์ Pratt and Whitney TF30 จำนวน 2 เครื่องยนต์ของเจ้า F111 ก็ถูกเร่งดังสนั่นหวั่นไหว แล้ววิ่งปราดไปตามรันเวย์อันยาวเหยียดของสนามบินอู่ตะเภาด้วยความเร็วสูง แรงขับเคลื่อน 18,500 ปอนด์ทำให้มันเชิดหัวขึ้นจากรันเวย์ได้อย่างสะดวกโยทิก ปีกทั้งสองข้างซึ่งกางเต็มเหยียด 22.4 เมตร ห้อยระโยงระยางไปด้วยระเบิดขนาด 750 ปอนด์ถึง 24 ลูก มันอาจจะเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อเกินไป ที่เครื่องบินขับไล่เครื่องเดียว ที่มีน้ำหนักเปล่าเพียง 46,172 ปอนด์ สามารถบรรทุกลูกระเบิดเต็มอัตราศึกได้ถึง 91,500 ปอนด์ และก็สามารถบินขึ้นจากรันเวย์ได้อย่างปลอดภัยไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น ความเร็วเหนือเสียงของมันก็ทำให้เจ้า F111 พาตัวเองบินหายลับไปจากท้องฟ้าในชั่วพริบตาเดียว เป้าหมายในการเดินทางก็คือเกาะตัง ณ บริเวณหมู่เกาะบูโลวาย ริมชายฝั่งทะเลประเทศเขมรเพื่อภารกิจลับสุดยอด ที่ไม่สามารถจะเปิดเผยได้ Control จาก Foxtrot 111 เรากำลังบินเลาะชายทะเลอ่าวไทย มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก ด้วยเพดานบิน 2,000 ฟิต ความเร็ว 1.2 มัคเปลี่ยนเสียงนักบิน F111 วิทยุรายงานเข้ามาดังลั่นอยู่ในลำโพงห้อง control หอบังคับการบินสนามบินอู่ตะเภาซึ่งขณะนี้ มีทหารอากาศอเมริกัน ที่เพิ่งจะถูกส่งมาพร้อมกับเครื่องบินดังกล่าวนั่งรายล้อมฟังรายงานแน่นขนัดไปหมด Foxtrot 111 จาก control ลดเพดานบินต่ำลงอีกแล้วบินข้ามเป้าหมายได้เลยเปลี่ยนพนักงานห้อง control วิทยุบอกนักบิน F111 ให้ลดเพดานบินแล้วบินข้ามเป้าหมายได้เลยลดเพดานบินโอเคผมจะทดลองใช้ autopilot ควบคุมการบินไปด้วยเลยเปลี่ยนนักบินจากเครื่อง F111 วิทยุตอบกลับมาอย่างถนัดชัดเจนว่าจะทดลองใช้ระบบอัตโนมัติควบคุมการบินแทนนักบิน แล้วต่อจากนั้นนักบินก็รายงานมาอีกว่า ขณะนี้ กำลังบินอยู่เหนือเป้าหมายบริเวณเกาะตังแล้ว ต่อจากนั้น การติดต่อวิทยุจากนักบิน F111 ก็ขาดหายไปปลิดทิ้ง เล่นเอาพนักงานวิทยุห้อง control ต้องวิทยุเรียกด้วยน้ำเสียงละล่ำละลัก Foxtrot 111 Foxtrot 111 จาก control ทำไมเงียบหายไปทำไมเงียบหายไปได้ยินเสียง control หรือเปล่าเปลี่ยน เสียงการติดต่อขาดหายไปครู่ใหญ่ๆ ก็มีเสียงตอบกลับมาจากนักบิน F111 ด้วยน้ำเสียงร้อนรนพอๆกัน control ขอสละเครื่องด่วน control ขอสละเครื่องด่วนเราถูกยิงด้วยอาวุธไม่ทราบชนิดที่โคนปีกขวาเครื่อง lose control ไม่สามารถควบคุมเครื่องได้เลย ต่อจากนั้นการติดต่อวิทยุก็ชะงักเป็นปลิดทิ้ง เล่นเอาผู้เชี่ยวชาญกองทัพอากาศสหรัฐ ที่ติดตามดูการทดลองบินของเครื่องบินขับไล่ทุกสภาพการอากาศเครื่องดังกล่าวหันมาจ้องหน้ากันนิ่งอึ้งไปเสร็จมัน สูญหายไม่ได้ร่องรอยอีกเป็นเครื่องที่5เห็นทีเราจะต้องยุติการทดลองบินเจ้า F111 นี่เสียแล้วล่ะครับผู้การ หลังจากนิ่งอึ้งกันพักใหญ่ นายทหารอากาศยศนาวาอากาศโทคนหนึ่งก็หันไปปรารภกับนายทหารยศนาวาอากาศเอก ที่นั่งอยู่ข้างๆด้วยสีหน้าวิตกกังวลคุณรวบรวมเทปการติดต่อระหว่างนักบินกับหอบังคับการมาให้ผมด่วนผมจะส่งเทปไปสหรัฐเดี๋ยวนี้เลยพบกันที่ห้องประชุมนายทหารยศนาวาอากาศเอกพูดห้วนๆแล้วลุกขึ้นจากเก้าอี้เดินผละออกไปจากห้อง control เหมือนกับจะตัดบทการสนทนาอยู่ในที หลังจากนั้นอีก48ชั่วโมงตลับเทปก็ถูกส่งกลับคืนมาที่สนามบินอู่ตะเภา นายทหารอเมริกันกลุ่มดังกล่าวถูกเรียกประชุมภายในห้องเก็บเสียง ที่มีมาตรการรักษาความลับอย่างสุดยอดโดยด่วน หน่วยกู้ภัยของเราขนศพนักบินเครื่องบิน F-111 ที่ประสบอุบัติเหตุโดนยิงตกแล้วศพโดนตัดศีรษะทิ้งอย่างโหดเหี้ยมทารุณบริเวณที่พบศพอยู่ห่างจากเกาะตัง 50 ไมล์ทะเลสภาพของศพมีแพไม้ไผ่ผูกติดมาด้วย อันแสดงให้เห็นว่าข้าศึกจงใจลอยศพนักบินให้พวกเราเห็น นายทหารยศนาวาอากาศพูดพลางใช้ไม้ชี้ลงบนพื้นที่ชายฝั่งทะเลประเทศเขมร ซึ่งทาบตึงอยู่บนผนังห้องประชุมอยู่ไปมา และเมื่อเห็นสายตาของนายทหารอากาศทุกคน จ้องมองบนแผนที่อย่างชนิดไม่กระพริบ เขาก็เล่าถึงรายละเอียดของเครื่องบิน F-111 ที่ประสบอุบัติเหตุต่อไปอีกด้วยน้ำเสียงเน้นหนัก ความเร็วของเครื่องยนต์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประสบอุบัติเหตุครั้งนี้แน่ๆเพราะออโต้ไพลอตที่ครอบคลุมด้วยคอมพิวเตอร์มี2ตัวด้วยกัน และขณะนั้น นักบินรายงานว่าใช้ความเร็วเพียง 1.2 มัค เราจึงพอสรุปได้ว่า อาวุธที่ยังไม่ทราบชนิดของข้าศึกซึ่งใช้ทำลาย เครื่องบินของเราต้องมีความเร็วกว่า3 มัคแน่ๆเป็นจรวดต่อสู้อากาศยานจากพื้นดินสู่อากาศใช่หรือเปล่าครับท่านนายทหารอากาศอีกคนสอดขึ้นมาด้วยความใจร้อนเกาะตังเป็นเกาะเล็กๆไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์ของประเทศเขมร ผมคิดว่าไม่มีความจำเป็นอะไรที่รัสเซียและเวียดนามเหนือ ซึ่งสนับสนุนเขมรอยู่ จะขนขีปนาวุธเข้าไปตั้งบนเกาะดังกล่าวนายทหารอากาศยศนาวาเอก ออกความเห็นขึ้นมาตามเหตุผลที่เป็นจริงขนาดไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์แต่มันก็ทำให้เครื่องบินขับไล่ F-111 ของเราสูญหายไปแล้วถึง5เครื่องผมว่ามันชักจะชอบกลชอบกลอยู่นะครับท่านนายทหารอากาศคนเดิมออกความเห็นขึ้นมาบ้าง และก่อนที่ทุกคนจะพูดอะไรต่อไปอีก เสียงออดเครื่องอินเตอร์คอม ก็ดังลั่นขึ้นมาภายในห้องประชุมมิสเตอร์วิลเลียม จากหน่วยข่าวกรอง เอ็น เอส เอ ต้องการพบนาวาอากาศเอกฟิลิปจูเนียร์ตามลำพังด่วน มิสเตอร์วิลเลียมจากหน่วย เอ็น เอส เอ นาวาอากาศเอกฟิลิปจูเนียร์พึมพำขึ้นด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นมือข้างหนึ่งเอื้อมไปกดแป้นสวิตช์เครื่องอินเตอร์คอม พูดกลับไปมาด้วยน้ำเสียงร้อนรน โอเคผมรออยู่ในห้องประชุมพอพูดตอบเครื่องอินเตอร์คอมไปเรียบร้อยแล้วนายทหารยศนาวาเอกเจ้าของนามฟิลิปจูเนียร์ ก็หันมาพูดกับนายทหารที่ร่วมประชุมกันอยู่ด้วยน้ำเสียงร้อนรนวันนี้ประชุมกันแค่นี้ก่อน เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองกระทรวงกลาโหมต้องการพบด่วน มันจะต้องมีธุระที่เกี่ยวข้องกับเครื่องบิน F-111 แน่ๆพวกคุณออกไปได้แล้ว หลังจากนายทหารอากาศที่ร่วมประชุมมันอยู่พากันออกไปจากห้องประชุมเรียบร้อยแล้ว นาวาอากาศเอกฟิลิปจูเนียร์ก็นั่งเอนพนักพิงเก้าอี้เอามือกดขมับอย่างกับจะบังเกิดความยุ่งยากในใจเพราะการที่หัวหน้าข่าวกรองกระทรวงกลาโหมสหรัฐ เข้ามาวุ่นวายด้วยก็แสดงให้เห็นว่า ขณะนี้ข่าวการประสบอุบัติเหตุของเครื่องบินขับไล่ F-111 ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเสียแล้วเพราะตามปกติหน่วยข่าวกรอง เอ็น เอส เอ คือหน่วยสปายอิเล็กทรอนิกส์ ที่หาข่าวกรองป้อนหน่วยงาน ซี ไอ เอ และถ้าจะพูดว่าหน่วยงาน เอ็น เอส เอ The National Security Agency มีความสำคัญกว่า ซี ไอ เอ ก็ดูเหมือนจะพูดได้อย่างสนิทใจเพราะหน่วยงานดังกล่าว เป็นพี่เลี้ยงให้กับ ซี ไอ เอ อยู่ตลอดเวลา แต่งานของ เอ็น เอส เอ จะถือเป็นความลับสุดยอด มันก็เลยทำให้คนภายนอกไม่รู้ถึงความสำคัญของหน่วยสปายอิเล็กทรอนิกส์ดังกล่าวนี้เลยในลักษณะเช่นนี้ เอ็น เอส เอ จึงไม่โด่งดังเท่ากับ ซี ไอ เอ ทั้งที่ข่ายการทำงานของหน่วย ใหญ่กว่าและกว้างกว่ากันหลายเท่าตัวหน่วยงาน เอ็น เอส เอ จะได้รับงบประมาณปีละ 1.8 พันล้านดอลลาร์ สำนักงานอยู่ที่พอร์ตมิชรัฐแมริแลนด์ มีเจ้าหน้าที่ประจำกว่า 20,000 คน และในขอดดังกล่าวก็ไม่ได้รวมถึงสปายอื่นๆที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วโลกอีกด้วย หน่วยสปายอิเล็กทรอนิกส์หรือจารบุรุษอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ มีหน้าที่รับฟังบรรดาข่าวกรองที่แพร่ออกมาจากเรือรบของฝ่ายตรงข้ามเรือใต้น้ำเครื่องบินฐานทัพต่างๆของศัตรูทั่วโลกข่าวกรองที่สปายอิเล็กทรอนิกส์ดักฟังได้อาจจะมาจากเครื่องดักฟังราคาถูกๆหรืออาจจะใช้โทรศัพท์ดักฟังแบบธรรมดาธรรมดา จนกระทั่งถึงดาวเทียม จารบุรุษราคานับสิบล้านดอลลาร์ ที่อเมริกันยิงขึ้นไปเป็นสปายอวกาศหลายต่อหลายดวง และแม้กระทั่งสัญญาณที่ส่งออกมาในระหว่างการทดลองยิงจรวดของประเทศต่างๆจะถูกดาวเทียมสปายของสหรัฐบันทึกเอาไว้จนหมดสิ้น ต่อจากนั้นสัญญาณต่างๆก็จะถูกรีเลย์จากดาวเทียมลงมาเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ ให้สมองกลแปลงสัญญาณรหัสออกมาเป็นข่าวกรองอีกชั้นหนึ่งฉะนั้น เมื่อมิสเตอร์วิลเลียมเจ้าหน้าที่ของหน่วยข่าวกรอง เอ็น เอส เอ มาขอเข้าพบตามลำพัง นาวาอากาศเอกฟิลิปจูเนียร์ จึงบังเกิดความตื่นเต้นจนสุดระงับ หน่วยข่าวกรองของเราให้ข้อมูลมาว่าบนเกาะตังของประเทศเขมร มีหน่วยขีปนาวุธรัสเซียเคลื่อนย้ายมาประจำการอยู่4กองพันด้วยกัน และก็เป็นอย่างที่ว่านาวาเอกฟิลิปจูเนียร์คาดการเอาไว้ไม่มีผิด เพราะพอมิสเตอร์วิลเลียมพาตัวเองเข้ามาในห้องประชุม ก็เปิดฉากพูดเป็นการเป็นงานทันที และนี่คือต้นเหตุการณ์ตกของ F-111 ใช่ไหมครับ นาวาอากาศเอกฟิลิปย้อนออกไปอย่างชนิดแทบจะลืมหายใจ ข้อนั้นเราจะรีบวินิจฉัยทีเดียวไม่ได้ สิ่งจำเป็นที่สุดก็คือ เราจะต้องส่งกำลังเข้าเคลียร์เกาะตังโดยด่วนที่สุด มิสเตอร์วิลเลียมพูดด้วยสีหน้าเครียดขรึม อเมริกันเพิ่งจะถอนตัวออกจากประเทศเขมรอย่างสดๆร้อนๆ แล้วคุณจะส่งกำลังเข้าเคลียร์เกาะตัง ถ้าเรากระทำลงไปประชาชนชาวโลกต้องรู้ อเมริกันมิถูกตราหน้าว่าเป็นประเทศที่ก่อสงครามหรือครับ นาวาอากาศเอกฟิลิปจูเนียร์ย้อนถามออกมาด้วยสีหน้าไม่สบายใจ ไม่เห็นยากอะไร เราจะต้องสถานการณ์ให้เขมรเป็นฝ่ายโจมตีเราก่อน ต่อจากนั้นทหารของเราจะจู่โจมบุกเข้าเกาะตังทันที มิสเตอร์วิลเลียมพูดออกมาด้วยใบหน้ายิ้มละไม เราจะใช้ทหารอเมริกันหรือครับ นาวาเอกจูเนียร์ย้อนถามด้วยความเคลือบแคลงใจ จะไม่มีทหารอเมริกันบนแผ่นดินเขมรอีกต่อไป ผมจะใช้ทหารรับจ้างจากประเทศไทย ที่ถูกฝึกเอาไว้เพื่อแผนถล่มเขมรโดยเฉพาะ หวังว่าคุณคงเคยจะได้ยินชื่อเสียงของทหารรับจ้างกองพันดังกล่าวนี้ดีอยู่แล้ว กองพันอำมหิตยังไงล่ะครับ กองพันอำมหิต นาวาเอกฟิลิปจูเนียร์อุทานถึงชื่อกองพันทหารรับจ้าง ที่ได้รับสมญานามว่า กองพันอำมหิตด้วยความตื่นเต้นสุดขีด